สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่น้องแว่นทีเด็ดฟุตบอล ทรรศนะฟุตบอลประจำวันที่ 25 กันยายน 2564 วันนี้ก็มีแมตช์ใหญ่ สำหรับ 2 ลีกให้ 2 คู่นะครับ คู่แรกเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตะเวลา 6:30 น เชลซีพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ คู่ที่ 2 ครับ ลาลิก้าสเปน เรอัลมาดริด พบกับบียาร์เรอัลในเวลา 02:00 น ก่อนที่เราจะไป ฟังทัศนะของวันนี้นะครับ เมื่อวานนะครับ ก็ทางหน้าช่อง YouTube เนี่ยให้กอยเทอร์เฟิร์สกับ พบกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ให้ทางบาเยิร์นมิวนิกไป ก็เมื่อวานบาเยิร์นมิวนิกชนะไป 3-1 แต่ว่าไม่พ้นราคาต่อรองนะครับ เพราะว่าราคาต่อรองเนี่ยต่อที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 ก็นัดนี้คู่นี้ก็เท่ากับ เสียไป เพราะว่า จริงๆอ่ะน่าเสียดายนะครับ เพราะว่าบาเยิร์นเนี่ยนำมาแล้ว 3-0 มาโดน 3-1 ตอนนาทีที่ 88 โอ้โห น่าเสียดายมากๆ ไม่งั้นอย่างน้อยก็น่าจะได้สักครึ่งหนึ่งนะครับ เวสต์บรอมวิชเอาและคู่ที่ 2 ครับ เวสต์บรอมวิชอัลเบียนเจอกับควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ คู่นี้ก็ให้อยู่ที่เวสต์บรอมวิชอัลเบียนไปนะครับ เวสต์บรอมวิชอัลเบียนก็เอาชนะไปได้ 2-1 แล้วก็ในกลุ่มไลน์นะครับ ก็ ให้ เวสต์บรอมวิชอัลเบียนเนี่ยที่สกอร์สูงไปที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 นะครับ ก็ชนะไปครึ่งหนึ่ง ยาเลเกนเบิร์กครับ ตอนเที่ยงคืนครึ่ง ก็ชนะไป 3-2 นะครับ ต่อราคาที่ครึ่งควบลูกก็ กินไปครึ่งหนึ่งนะครับ ทั้ง 2 ตัว ก่อนเข้าทัศนะนะครับ ยังไงฝากช่วยแอดไลน์ แอดน้องแว่น168ไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ ติดไม่พลาดข่าวสารในการให้บอลนะครับ เพราะว่าบางวันเนี่ยผมไม่ได้มาทำหน้า YouTube นะ ก็จะไปให้ทัศนะในทางไลน์กัน ก็สามารถสแกน QR Code ที่หน้าจอได้เลย อีกช่องทางที่เราจะพบกันนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของทาง หน้า Facebook นะครับ ก็อีกทางหนึ่งที่เราจะพบกันก็เป็นในหน้าของหน้า Facebook ก็คือหน้า Facebook น้องแว่นทีเด็ดฟุตบอล ก็สามารถเสิร์ชได้เลย เราก็จะวันไหนที่ไม่ได้ทำอะไรเงี้ยครับ ก็จะมาแจ้งในนี้ หรือว่าจะมาพูดคุยคอมเมนต์หรืออะไรกันต่างๆนะครับ ในช่องนี้ ก็สามารถจะทำได้เลยนะครับ เป็นพื้นที่ ให้สำหรับทุกคนได้ มี community ได้มาคุยกันนะครับ โอเค งั้นเราไปเริ่มที่คู่แรกนะครับ เตะเร็วด้วย เตะในเวลา 6:30 น เชลซีพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ เชลซี วันนี้เล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ เชลซีตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับ 1 ในตารางพรีเมียร์ลีกนะครับ แข่ง 5 นัดชนะ 4 เสมอ 1 ยิงได้ 12 เสียเพียงแค่ 1 ประตูเท่านั้น ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ อยู่ในอันดับ 5 แข่ง 5 นัดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ยิงได้ 11 เสีย 1 ประตูเท่านั้นเช่นกัน ผลงาน 5 นัดหลังสุดนะครับ เป็นทางเชลซีชนะ 4 แล้วก็แพ้แมนซิตี้ไป 1 ครั้ง แล้วก็ผลงานนะครับในส่วนของเชลซีเนี่ยที่เจอกับ ทูเคิลของเชลซีเนี่ย เจอกับเป๊ปกาดิโอล่าเนี่ย ทูเคิลเนี่ยเก็บ แบบว่าสถิติที่เหนือกว่ากาดิโอล่าแบบเต็มๆเลยนะครับ 5 นัดหลังสุดของเชลซีนะครับก็คือเชลซีเสมอแอสตันวิลล่าในนัดล่าสุดมา1-1 นะครับ ในการแข่งลีกครับวันนั้นเราก็ให้เชลซีไปเนาะเราก็โดนไป เชลซีชนะสเปอร์ 3-0 นะครับ ชนะเซนิต 1-0 แล้วก็ชนะวิลล่า 3-0 แล้วก็ไปเสมอเชลซีมา 1-1 นะครับ แล้วก็แมนซิตี้เนี่ยชนะวีคอมในลีกคัพมา 6-1 เสมอเซา 0-0 ในพรีเมียร์ลีกเมื่อนัดที่แล้ว นะครับ แล้วก็ชนะไลซิก 6-3 ชนะเลสเตอร์ 1-0 ชนะอาร์เซนอลชนะอาร์เซนอล 5-0 แล้วก็นัดที่แพ้ 1 นัดเนี่ยแพ้ให้กับสเปอร์ 0-1 นะครับในนัดเปิดฤดูกาล ในอีก 5 วันนะครับเชลซีจะต้องไปพบกับยูเวนตุส ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก และในอีก 4 วันนะครับแมนซิตี้จะต้องไปพบเปแอสเช ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเช่นกัน ก็ถือว่า โปรแกรมค่อนข้างหนักแถมในอีก 7 วันเนี่ยแมนซิตี้จะต้องมาเจอกับลิเวอร์พูลอีกนะครับ ถือว่าโปรแกรมค่อนข้างหนักกว่าทางเชลซี อยู่พอสมควรเพราะว่ายูเวนตุสเนี่ย ในฤดูกาลนี้ก็ฟอร์มก็ถือว่ายังไม่ได้ดีอะไรมาก เชลซีก็ เจอยูเวนตุสก็น่าจะผ่านไปได้นะอันนี้ต้องพูดตรงๆแล้วผมเชื่อว่าในอีก 5 วันแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาวิเคราะห์ในส่วนของเชลซีกับยูเวนตุสให้ดูแหละ แน่ๆ <laughs> นะครับเพราะว่าถือว่าเป็นแมตช์ใหญ่ โอเคไปดูความพร้อมของทาง ข่าวต่างประเทศบ้างนะครับ ทางเชลซีเนี่ยของโทมัสทูเคิลเนี่ยจะไม่มีเอดูอาร์เมนดี้ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับ แต่เขาก็ หวังว่าวันนี้เมนดี้เนี่ยจะได้ลงเป็นตัวจริงนะเขาก็อยากให้ลงแต่ว่าที่ไม่ได้ลงแน่ๆเนี่ยคือคริสเตียนพูลิซิชครับ ที่มีอาการบาดเจ็บ เมสันเมาส์ นะครับ ก็อาจจะยังไม่ได้ลงเอ็นโกโลกองเต้ ก็ น่าจะได้ลงเป็นตัวจริง แทนของที่ของโควาซิกนะครับ กองหน้าเนี่ยก็คงจะใช้ไคฮาเวิร์ดแล้วก็โรเมลูลูกากู เป็นตัวหลักแน่ๆนะครับ ส่วนทางเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเนี่ยจะขาดของทางโรดี้นะครับแบ็คขวาอย่างซินเชนโก อีคายกูโดกัน จอห์นสโตน ลาปอตก็บาดเจ็บนัดนี้น่าจะต้องใช้นาธานอาเก้คู่กับรูเบนดีแอส แต่ความโชคดีในเกมกลางครับ เขาก็จะได้เฟอร์นันดินโญ่นะครับมายืนแล้วก็ได้ตัวทำเกมอย่างเควินเดอร์บอยกลับมาเล่นนะครับ กองสามประสานหน้าเนี่ยน่าจะเป็นกาเบรียลเจซุสหรือไม่ก็ริยาดมาเลนแล้วก็เป็นแจ็คกี้ลิส กองหน้าก็จะเป็นเฟอร์รานตอเรสนะครับโดยที่กองกลางอีกคนเนี่ยอาจจะได้เห็นฟิลโฟเดนที่กลับมาเล่นเหมือนกันนะ ใน line up ในทางของ WhoScored ครับ อันนี้เป็นแค่การคาดการณ์นะเชลซีจะมาในแผน 3-4-2-1 นะครับประตูเป็นเมนดี้ หลัง 3 ตัวเป็นลูดิเกอร์ทิอาโกซินวาแล้วก็คริสเตนเซนแบ็กซ้ายเป็นอลอนโซแบ็กขวาเป็นแอสปริเกตาครับตรงกลาง 2 ตัวเป็นโควาซิคู่กับจอร์จินโญ่ กองหน้ากองกลางตัวรุกเป็นฮาคิมซีแยกกับ คายฮาเวิร์ดครับกองหน้าตัวเป้าจะเป็นโรเมลูลูกากู ส่วนทางด้านแมนซิตี้มาในแผน 4-3-3 ครับประตูเป็นเอเดสันคู่กลางเป็นรูเบนดีแอสคู่นาธานอาเก้แบ็คขวาเป็นคายวอลเกอร์ ด้านซ้ายเป็นจาวคันเซโลครับกลาง 3 ตัวเป็นเควินเดอร์บอยเฟอร์นันดินโญ่ฟิลโฟเดน ปีกขวาเป็นกาเบรียลเจซุส ตรงกลางเป็นเฟอร์รันตอเรสแล้วก็ซ้ายเป็นแจ็คกี้ลิสที่กำลังปรับตัวแล้วก็เล่นให้ฟอร์มได้ค่อนข้างดีเชลซีนะครับภาพรวมเนี่ยยิงไปแล้ว 12 ประตูนะครับเรตติ้งรวมอยู่ที่ 7.3 ส่วนแมนซิตี้เนี่ยภาพรวมยิงไปแล้ว 10 ประตูนะครับภาพ average rating เนี่ยอยู่ที่ 7 นะครับโอกาสการทำประตูอะไรต่างๆก็ค่อนข้างใกล้เคียงกัน ราคานะครับหน้าราคาเปิดมาวันนี้เนี่ยบอกว่า เสมอเปิดที่ราคาเสมอเชลซีอยู่ที่ 0.97 ส่วนแมนซิตี้อยู่ที่ 0.93 นะครับ ออส1คูณ2บอกว่าเชลซีจะชนะเนี่ยเปิดมาที่ 2.7 เสมออยู่ที่ 3.25 แล้วบอกว่าแมนซิตี้ชนะเนี่ยอยู่ที่ 2.6 ราคาเปิดเนี่ยค่อนข้างเอ็นไปทางแมนซิตี้สักเล็กน้อยแต่ราคาปัจจุบันนะครับออส1คูณ2เนี่ยปรับลดลงมา 0.07 สตางค์บอกว่าเชลซีเนี่ยจะชนะอยู่ที่ 2.63 เสมอกันเนี่ยปรับลดลงมา 5 สตางค์อยู่ที่ 3.20 ปรับขึ้นว่าแมนซิตี้ชนะไปถึง 15 สตางค์นะครับ จ่ายที่ 2.75 ราคาหน้าแฮนดิแคป ปรับจาก 0.79 ลดเหลือ 0.89 ว่าเชลซีจะชนะ ว่าถ้าเป็นเลือกเล่นทางเชลซีเนี่ย จะอยู่ที่ 0.89 แล้วก็จ่ายน้ำลดไปที่แมนซิตี้ครับ ราคาสูงต่ำนะครับ ตอนนี้ราคาปรับลดจาก 2.5 เหลือ 2.25 แล้วก็ over อยู่ที่จ่ายน้ำอยู่ที่ 0.86 ส่วน under เนี่ยจ่ายน้ำอยู่ที่ 1.04 ราคาที่หน้าเว็บครับ เชลซีพบแมนซิตี้ราคาก็เป็นเสมออยู่ที่ 0.92 ส่วนแมนซิตี้จ่ายน้ำล้นอยู่ที่ลบ 0.97 นะครับ ราคาสูงต่ำอยู่ที่ 2.25 over จ่ายอยู่ที่ 0.90 under อยู่ที่ลบ 0.98 ก็คู่นี้ตามทัศนะนะครับทูเคิลทำในการเจอแมนซิตี้เนี่ยทำได้ดีกว่า แล้วต้องบอกว่าเกมรับของ ทางเชลซีเนี่ยค่อนข้างเหนียวแน่น เกมรุกก็ดุดัน แล้ววันนี้ปัญหาของซิตี้เนี่ยคือไม่มีกองหลังตัวหลัก ขาดไปทั้งลาปอตทั้ง ใครนะ ลาปอตแล้วก็ อะไรวะ ลืม โอเค ลาปอตแล้วก็จอห์นสโตนนะครับ ลาปอตแล้วก็จอห์นสโตนโดยใช้อาเก้ซึ่งอาเก้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเล่นแบบไม่ดีเลยอะครับ ตั้งแต่นะผมดูจากนัดที่แบบไปเจอเลสเตอร์หรืออะไรมานะ ก็ถือว่าเล่นแบบได้ไม่ได้ดีมากนะครับ นัดนี้ผมว่าเชลซีมีประเด็นที่ ผมว่ามีโอกาสจบเสมอ แต่ผมว่าถ้าจะมีคนที่โอกาสที่จะชนะได้เนี่ย มันก็มีทั้งเชลซีซิตี้แต่ว่า ผมว่าเชลซีดูดีกว่า เพราะว่าลูกากูเนี่ย ค่อนข้างที่จะ มีความเฉียบคมมากกว่าตัวกองหน้าของทางแมนซิตี้นะครับ แล้วนัดนี้ใช้อาเก้ด้วยผมว่า อาเก้น่าจะโดนลูกากูเนี่ยป่วนพอสมควรและอาจจะเกิดความผิดพลาดจาก อาเก้ได้ เพราะฉะนั้นผมเลยขอเลือกลงทุนที่เชลซีครับ ราคาเสมออยู่ที่ 0.92 ส่วนคู่ที่ 2 นะครับ จะเป็นลาลิก้าสเปน เป็นเรอัลมาดริดพบกับบียาเรอัลนะครับ คู่นี้ ก็จะเตะกันในเวลาตี 2ที่สนามซานติเอโกเบอร์นาบิวบ้านของเรอัลมาดริด เรอัลมาดริดรั้งอยู่ในอันดับที่ 1 ของตารางนะครับ แข่ง 6 นัดชนะ 5 เสมอ 1 ยังไม่แพ้ใคร ยิงได้ 21 เสีย 8 นะครับ ส่วนบียาเรอัลเนี่ยอยู่ในอันดับที่ 12 ชนะ 5โทษนะครับ แข่ง 5 นัด ชนะ 1 เสมอ 4 ยังไม่เคยแพ้ใคร ยิงได้ 6 เสีย 3 อยู่ในอันดับที่ 12 Head to Head ที่เจอกันนะครับ จะเป็นเรอัลมาดริดชนะ 3 แล้วก็เสมอ 2 ครั้ง ยังไม่เคยแพ้บียาร์เรอัลเลยสักครั้งเดียว ส่วน 5 นัดหลังสุดของเรอัลมาดริดครับ ชนะ 5 ครั้งไม่เสมอไม่แพ้ใครเลยนะครับ นัดล่าสุดชนะมายอร์กามา 6-1 แล้วก็ในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยไปชนะอินเตอร์มิลานมา 1-0 ส่วนทางบียาร์เรอัลเนี่ย นัดล่าสุดครับเพิ่งเก็บชัยชนะได้นัดแรกของฤดูกาลนี้โดยการเอาชนะเอลเช่ ไป 4-1 นะครับ ที่เหลือก็ส่วนใหญ่จะเป็นการเสมอเสมอมายอร์กาเสมอแอตแลนตาในแชมเปี้ยนลีกนะครับ แพ้บาก้าในการที่เล่นกระชับมิตร แล้วก็ไปเสมอกับแอตมาดริด ด้วยนะครับในการไปเยือน อีก 3 นัดล่า นัดต่อไปนะครับเรอัลมาดริดเนี่ยจะไปเจอกับเชอริฟในอีก 3 วันก็น่าจะเป็นงานที่ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับในการที่ลงแข่งในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดนี้เพราะว่าเชอริฟเนี่ยก็เพิ่งเข้ารอบมาเป็นครั้งแรกไม่เคยเข้ารอบมาก่อน ส่วน บียาร์เรอัลนะครับจะต้องไปเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในอีก 4 วัน ความพร้อมของแต่ละทีมนะครับเรอัลมาดริดของคาร์โล อันเชลอตติเนี่ยก็จะไม่มี คาร์วาคาวนะครับเฟอร์รานเมนดี้ กาเรตเบล ดานี่เซบายอสนะครับ แล้วก็โทนี่โคส แล้วก็มาเซโล ที่ไม่น่าจะลงเล่นได้ในนัดนี้ ส่วนนัดที่เจอมายอร์กาเนี่ย เขาก็ น่าจะเปลี่ยนตรงกลางเป็นคาเซเมโลแล้วก็ลูคาโมดิชนะครับ ส่วนกองหน้า 3 ตัวเนี่ยคาดการว่าจะเป็นเอเดนฮาซา ที่ลงมาเล่นคู่กับคาเรมเบนเซม่าแล้วก็วิเซนโซจูเนียร์ ส่วนทางด้านแบ็คเนี่ยจะใช้เป็นกูเตเลส แล้วก็ด้านขวาจะเป็นนาโชเฟอร์นันเดสนะครับ ส่วนทางเบียริวของอูไนเมลี่เนี่ย จะขาด เจอราร์ดโมเรโนกองหน้าตัวสำคัญนะครับ ดานี่ลาบ้า ซามูเอลชูเวเซ่นะครับ ที่จะพลาดลงในนัดนี้ แล้วก็นัดนี้คาดว่าจะใช้กองหน้าเป็นพาโกอา อัลคาเซอร์นะครับ แล้วก็จะ support ด้วยเยเรมี่ปีโน่ นะครับ แล้วก็ อานัทเกอร์เวล กองกลางจะเป็นมานูเทโกลอสนะครับ แล้วก็ดานี่ปาเลโฮ แล้วก็กองกลางตัวสำคัญอย่างเอตินกาปูที่เล่นเกม control ตรงกลางได้ค่อนข้างดี นะครับ ก็ เรอัลมาดริดจะมาในแผน 4-3-3 ครับ ประตูจะเป็นคูตัว กูเตเลส นะครับ ตรงกลางเป็นดาวิด อาราบ้า คู่กับมิลิเตา ด้านขวาเป็นดาโช คู่นี้ก็ทำได้ดีนะ อาราบ้ากับมิลิเตาเนี่ยเพิ่งเสียประตูเพียงแค่ประตูเดียว ตรงกลางก็ค่อนข้างแน่นเลย มีคาเซเมโล ลูคาโมดิสนะครับ แล้วก็วอลเวเด้ แล้วก็ยังมีตัวสำรองอย่างคามาวิงกาที่เพิ่งซื้อมาใหม่แล้วก็เล่นได้ค่อนข้างดี แบ็คปีกซ้ายจะเป็นเวเนซิโอจูเนียร์นะครับ กองหน้าเป็นเบนเซม่าที่ฟอร์มร้อนแรงค่อนข้างมากในฤดูกาลนี้ ส่วนปีกด้านขวาจะเป็นเอเดนฮาซาครับ เรตติ้งอาจจะยังไม่ดีแต่ก็ได้ความเก๋า แล้วก็ ระดับ world class อยู่นะครับ ส่วนประตูของทางด้านวิยาเรอัลนะครับ ก็ใช้ 4-3-3 เหมือนกัน ประตูเป็นลูลี่ครับ กองหน้า เซนเตอร์คู่จะเป็นเปาตอเรสคู่กับลาอูอาบีโอครับ ด้านขวาเป็นจวนฟอย ด้านซ้ายเป็นเพนเดซ่า ตรงกลางเป็นเทโกลอส คาปู แล้วก็ปาเลโฮนะครับ ด้านขวาจะเป็น โอ้ขอโทษครับ เมโอโกเมสนะครับ แล้วก็อัลคันเซอร์ แล้วก็ดานจูมา ดูจากตัวนักเตะแล้วเนี่ย แล้วฟอร์มการเล่นในตอนนี้เรอัลมาดริดค่อนข้าง ทำได้ดีกว่า ดูทำได้เหนือกว่าพอสมควรนะครับ ยิ่งเบนเซม่าเนี่ยฮอตมาก มาดริดเนี่ยยิงไปทั้งหมดนะครับ 21 ประตูแล้วนะครับ แล้วก็ทางวียาเรอัล ยิงไปทั้งหมด 6 ประตู เรตติ้งรวมเนี่ยอยู่ที่ 7.3 แล้วก็เอเวอเรจของวียาเรอัลรวมเนี่ยอยู่ที่ 6.8 ภาพรวมเรอัลมาดริดก็ดูดีกว่า ไปดูหน้าราคากันครับ หน้าราคาเนี่ยเปิดมาที่เรอัลมาดริดต่อ 1 ลูกอยู่ที่ 0.95 วียาเรอัลก็ต่อ 1 ลูกรองที่ 1 ลูกเหมือนกันอยู่ที่ 0.95 ออส1คูณ2บอกว่าเรอัลมาดริดจะชนะเนี่ยอยู่ที่ 1.53 เสมออยู่ที่ 4.5 แล้วก็บอกว่า ทางบียาเรอัลจะมาชนะได้อยู่ที่ 5.5 ตอนนี้ราคาปรับลงนะครับ เหลือ 1.45 ถ้าเรอัลมาดริดจะชนะ ปรับขึ้นไป 4.75 บอกว่าจะเสมอ แล้วก็ปรับขึ้นไปอีก 1 บาทว่าบียาเรอัลจะชนะ ก็ดูจากออส1คูณ2เนี่ยค่อนข้างเอ็นเอียงไปทางเรอัลมาดริดค่อนข้างเยอะ ว่านัดนี้จะไม่เสมอแล้วบียาเรอัลจะไม่มีทางชนะ ก็น่าจะเป็นเรอัลมาดริดที่สามารถเอาชนะไปได้ ราคา Handicap Asian Handicap นะครับ ไหลขึ้นไปเป็นลูกควบลูกครึ่งนะครับ มาดริดจ่ายน้ำล้นอยู่ที่ 1.10 ส่วนบียาเรอัลเนี่ย จ่าย น้ำต่ำอยู่ที่ 0.83 ราคาสูงต่ำนะครับ จ่ายที่ 3 โดยที่ over อยู่ที่ 0.95 แล้วก็ under อยู่ที่ ดูราคาที่หน้าเว็บกันครับ ราคาที่หน้าเว็บเรอัลมาดริดครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 1 ลูกอยู่ที่ 0.86 ครับ ส่วนบียาร์เรอัลเนี่ย จะอยู่ที่ลบ 0.91 ราคาอีกราคาหนึ่งเป็นลูกควบลูกครึ่งที่ตามหน้าเมื่อกี้จ่ายติดลบอยู่ที่ 0.85 แล้วก็บียาร์เรอัลอยู่ที่ 0.80 นัดนี้ตามภาพรวมครับ เรอัลมาดริดทำได้ดีกว่า แต่ว่าเราก็เสียประตูได้น้อยบียาร์เรอัลเอง ก็เป็นทีมที่เสียประตู น้อยเช่นกันนะ แล้วก็แต่ว่ายิงก็ไม่ได้เยอะนะครับ ภาพรวมเนี่ยเรอัลมาดริดดูเหนือกว่า แถมวันนี้บียาร์เรอัลยังไม่มีกองหน้าตัวสำคัญที่จะสามารถแบบช่วยทำประตูได้นะครับ หลักๆก็ต้องแบบว่าให้ความสำคัญไปที่กองหลังอย่างพวกเปาตอเรสหรืออะไรต่างๆ ซึ่ง ก็ อาจจะยังไม่เจอเกมที่มันหนักๆมาก ก็เลย แต่นัดนี้ก็ต้องมาดูว่าจะเอาทางวิเซนโซจูเนียร์อยู่ไหม ทางเบนเซม่าอยู่ไหม หรือเอเดนฮาซาอยู่ไหม ซึ่งมันน่ากลัวมาก อย่างการจ่าย killer pass จาก ลูค่าโมดิตหรืออะไรต่างๆนะครับ ผมเลยขอเลือกเชียร์ไปที่เรอัลมาดริดครับ ที่ 1 ลูกราคาอยู่ที่ 0.86 นี่แหละครับ เลือกลงทุนไปที่ราคานี้ละกัน เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยผมเชื่อว่าเรอัลมาดริดจะชนะ ได้ คือต้องบอกว่ามาดริดกับบียาร์เรอัลอะราคาที่เคยเปิดมามันก็ไม่ได้สูงขนาดนี้นะ แล้วมันก็ไม่ค่อยพ้นราคาด้วย วันนี้ผมเลยมองว่ามันแปลกตรงที่ว่า มาดริดมาเปิดขนาดนี้ แปลว่า ทางโต๊ะค่อนข้างเอ็นเอียงไปทางมาดริดว่ามาดริดมีชัยที่เหนือกว่า แล้วส่วนใหญ่ถ้าคนจะอยู่ผมก็คิดว่าคงอยู่บียาร์เรอัลอะครับ เพราะว่าสถิติย้อนหลังมันก็ ไม่ค่อยได้ขาดอะไรนะครับ แล้วบียาร์เรอัลก็เกมรับก็ค่อนข้างเหนียวแน่นอยู่ นะครับ ผมก็เลย แต่ผมเชื่อว่าด้วยราคาเนี่ยมันอาจจะแบบว่า หลอกให้เราไปลองนะ ผมก็เลยขอ อยู่ต่อ ที่ลงทุนที่เรอัลมาดริดดีกว่าครับ ที่ลูกหนึ่งเนี่ยแหละ อย่างน้อยก็เต็มที่นะ ก็แค่ยก เพราะว่าผมเชื่อว่าเรอัลมาดริดวันนี้จะชนะได้นะครับ ก็จบกันไปแล้วสำหรับทัศนะของวันนี้ ยังไงก่อนจากกันนะครับ ก็ขอฝากไว้ในส่วนของ LINE @น้องแว่น168 นะครับ แล้วก็สแกน QR Code ตรงนี้ได้เลย เราจะมีทัศนะดีๆต่างๆมาให้ทุกวันนะครับ แล้วก็ของวันนี้เดี๋ยว หัวค่ำเนี่ยผมก็จะมีทัศนะ ไม่ใช่ทัศนะสิ มี การลงทุนเพิ่มเติมให้ละกันของวันนี้ ให้อีกในทาง LINE นะครับ ยังไงก็ขอให้ แอดไลน์ของทางทีมงานของเราไว้ละกัน ยังไงคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีเฮงๆรักษาสุขภาพกันด้วยในวันนี้นะครับ ขอให้โชคดีแล้วพรุ่งนี้ มาดูผลกันว่าผลการแข่งขันเป็นอย่างไรบ้าง สวัสดีครับ